นะคะ มีหลังคา อย่าง มีพนักงานเพิ่งดูแลความสะอาดรดต้นไม้ ทำความสะอาดเก้าอี้ ทำความสะอาดพื้นค่ะ ผู้สูงวัยเป็นกับพากันมาออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายกัน อันนี้ก็คือภายในบริเวณสวน เด็ดใบไม้ ค่ะตอนนี้ผู้ดูแลสวน ทำความสะอาดแล้วก็รดต้นไม้ค่ะ โอ้ยต้นผักกุมผักกามเป็นดอกขาวอากาศเต็มต้นแล้วค่ะเป็นตะอ่อนค่ะต้นดอกผักกุมผักกามหลายหลายเลยค่ะ แล้วก็ดอกกระบานเยอะเต็มต้นเลย ดอกผักกุมผักกามสวยงามมากค่ะ ความเพียงกันเลยค่ะ ค่ะ งามหลายค่ะ เนี่ยภายในสวนอันนี้สวนหย่อมนะคะ สวนหย่อมสวนน้อยนะคะ ต้นดอกผักกุมผักกามหลายหลายเลยค่ะ แล้วก็ดอกกระบานเยอะเต็มต้นเลย ดอกผักกุมผักกามสวยงามมากค่ะ ความเพียงกันเลยค่ะ เด็ดใบไม้ ก็มีเก้าอี้ให้คนนั่งไปยายน้อยเข้าไปชม ภายในสวนสะอาดสะอาดเลยค่ะ ยามมื้อเช้า คณะผู้สูงวัยเพิ่นสิจับกลุ่มกันแบบนี้แหละค่ะ จับกลุ่มกันแล้วก็มาออกกำลังกายกันค่ะ ก็มีพนักงานเพิ่งดูแลความสะอาดรดต้นไม้ ทำความสะอาดเก้าอี้ ทำความสะอาดพื้นค่ะ ดอกผักกุมผักกามสวยงามมากค่ะ ความเพียงกันเลยค่ะ ได้ออกกำลังกายกัน ออกกำลังกายร่วมกลุ่มกันค่ะ มันก็เป็นศาลาน้อยเนาะค่ะ ศาลาน้อยนั่งพักผ่อน ค่ะตอนนี้ผู้ดูแลสวน ทำความสะอาดแล้วก็รดต้นไม้ค่ะ โอ้ยต้นผักกุมผักกามเป็นดอกขาวอากาศเต็มต้นแล้วค่ะเป็นตะอ่อนค่ะ ดอกผักกุมผักกามค่ะบานเต็มต้นเลย นั่นนะคะต้นดอกผักกุมผักกามนะคะ เมืองฮ่องกงนี่มีดอกผักกุมผักกาม ไปค่ะ อันนี้ก็คือดอกผักกุมผักกามได้ค่ะ ต้นดอกผักกุมผักกามนี่ เข้ามาในนี่ อันนี้ก็เป็นมองนั่งพักสวยงามค่ะ เข้ามาในนี่ก็ เข้ามาในนี่ อันนี้ก็เป็นหม่องนั่งพักสวยงามค่ะ เข้ามาในนี่ก็ ดีแล้วก็มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่ง เล่นนั่งพักผ่อนกันค่ะนี่ค่ะ เป็นเฮ็ดไว้ดีๆเด้อค่ะ คนน่ะได้เด้อค่ะ นี่นะคะ ผู้สูงวัยมันมีความสุขมากค่ะดอกเต็มต้นอยู่ค่ะ แต่ว่าคนเมืองนี้เขาจะกินบ่เป็นค่ะ คนเมืองนี้เขาจะกินบ่เป็น แล้วก็บ่อยเฮา สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายน้อย พาท่านผู้ชม มาเดินชม บรรยากาศค่ะ งามหลายค่ะ เนี่ยค่ะภายในสวนอันนี้สวนหย่อมนะคะ สวนหย่อมสวนน้อยนะคะ ยามมื้อเช้า คณะผู้สูงวัยเพิ่นสิจับกลุ่มกันแบบนี้แหละค่ะ จับกลุ่มกันแล้วก็มาออกกำลังกายกันค่ะ ผู้สูงวัยเพิ่นก็พากันมาออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายกัน อันนี้ก็คือภายในบริเวณสวน มีเก้าอี้มีอย่างนั่งดีๆด้วยค่ะ เนี่ย ศาลาน้อย นี่แหละค่ะที่มาของ ว่าเมืองฮ่องกงดอกผักกุมผักกาม ไปค่ะ อันนี้ก็คือดอกผักกุมผักกามได้ค่ะ ต้นดอกผักกุมผักกาม ดอกเต็มต้นอยู่ค่ะ แต่ว่าคนเมืองนี้เขาจะกินบ่เป็นค่ะ คนเมืองนี้เขาจะกินบ่เป็น แล้วก็บ่อยเฮานะคะ มีหลังคา อย่าง ยามมื้อเช้า คณะผู้สูงวัยเพิ่นสิจับกลุ่มกันแบบนี้แหละค่ะ จับกลุ่มกันแล้วก็มาออกกำลังกายกันค่ะ ดีแล้วก็มีเก้าอี้มีโต๊ะให้นั่ง เล่นนั่งพักผ่อนกันค่ะนี่ค่ะ เป็นเฮ็ดไว้ดีๆเด้อค่ะ พุ่นน่ะ ดอกผักกุมผักกามสวยงามมากค่ะ พุ่นน่ะพร้อมเพรียงกันเลยค่ะ พุ่นน่ะค่ะ ดอกผักกุมผักกามเต็มต้นเลยค่ะขาวอากลากอยู่ นี่ค่ะ ก็มีเก้าอี้ให้คนนั่งไปยายน้อยเข้าไปชม ภายในสวนสะอาดสะอาดเลยค่ะ ก็มีพนักงานเพิ่งดูแลความสะอาดรดต้นไม้ ทำความสะอาดเก้าอี้ ทำความสะอาดพื้นค่ะ เข้ามาในนี่ อันนี้ก็เป็นหม่องนั่งพักสวยงามค่ะ เข้ามาในนี่ก็ เข้ามาในนี่ อันนี้ก็เป็นมองนั่งพักสวยงามค่ะ เข้ามาในนี้ก็ มีเก้าอี้ให้คนนั่งไปยายน้อยเข้าไปชม ภายในสวนสะอาดสะอาดเลยค่ะ ใบไม้ก็เขียวสวยค่ะ เป็นอย่างคือสะอาดแท้นะคะ เพิ่นมี ผู้ดูแลสวนค่ะ ผู้สูงวัยเพิ่นก็พากันมาออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายกัน อันนี้ก็คือภายในบริเวณสวนเป็นอย่างคือสะอาดแท้นะคะ เพิ่นมี ผู้ดูแลสวนค่ะ ค่ะ งามหลายค่ะ เนี่ยภายในสวนอันนี้สวนหย่อมนะคะ สวนหย่อมสวนน้อยนะคะ ดอกผักกุ่มผักกามค่ะบานเต็มต้นเลย นู่นนะคะต้นดอกผักกุ่มผักกามนะคะ เมืองฮ่องกงนี่มีต้นนะคะ มีหลังคา อย่างมันออกกำลังกายความเพียงกันดีขนาดค่ะ ไม่ต้องแต่ผู้สูง ดอกผักกุ่มผักกามค่ะบานเต็มต้นเลย นู่นนะคะต้นดอกผักกุ่มผักกามนะคะ เมืองฮ่องกงนี่มีต้นมันออกกำลังกายความเพียงกันดีขนาดค่ะ ไม่ต้องแต่ผู้สูงวัย มีเก้าอี้มีอย่างนั่งดีๆด้วยค่ะ เนี่ย ศาลาน้อย ผู้สูงวัยเป็นกับพากันมาออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายกัน อันนี้ก็คือภายในบริเวณสวนดอกผักกุ่มผักกาม ไปค่ะ อันนี้ก็คือดอกผักกุ่มผักกามได้ค่ะ ต้นดอกผักกุ่มผักกาม ผู้สูงวัยเป็นกับพากันมาออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายกัน อันนี้ก็คือภายในบริเวณสวน คุณนะคะ ดอกผักกุ่มผักกามเต็มต้นเลยค่ะขาวอากลากอยู่ นี่ค่ะ คุณนะคะ ดอกผักกุ่มผักกามเต็มต้นเลยค่ะขาวอากลากอยู่ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะที่มาของ ว่าเมืองฮ่องกง เด็ดใบไม้ ดอกผักกุ่มผักกามค่ะ บานเต็มต้นเลย นั่นนะคะต้นดอกผักกุ่มผักกามนะคะ เมืองฮ่องกงนี่มีต้น ดอกผักกุ่มผักกามค่ะ บานเต็มต้นเลย นั่นนะคะต้นดอกผักกุ่มผักกามนะคะ เมืองฮ่องกงนี่มีต้นเป็นอย่างคือสะอาดแท้นะคะ เพิ่นมี ผู้ดูแลสวนค่ะ มีเก้าอี้มีอย่างนั่งดีๆด้วยค่ะ เนี่ย ศาลาน้อย ดอกผักกุ่มผักกามสวยงามมากค่ะ นี่นะความเพียงกันเลยค่ะ เข้ามาในนี่ อันนี้ก็เป็นมองนั่งพักสวยงามค่ะ เข้ามาในนี้ก็ ตอนนี้แล้วนะคะเนาะสวัสดีค่ะ เป็นอย่างคือสะอาดแท้นะคะ เพิ่นมี ผู้ดูแลสวนค่ะ ผู้สูงวัยเป็นกับพากันมาออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายกัน อันนี้ก็คือภายใน